สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเรื่องของหญ้าพันงูเขียวมาลงอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยความรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าวันนี้หญ้าพันงูเขียวมาอยู่ตรงที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าเขาเกิดขึ้นที่บ้านนี้เป็นต้นแรกที่เกิดขึ้นครับแล้วก็ยังมีลูกหลานอีกหลายต้นเลยนะครับเนื่องจากคราวก่อนนู้นประมาณสักตอนกลางๆฤดูฝนเนี่ยผมได้เอาหญ้าพันงูเขียวต้นหนึ่งนะครับมาเพื่อที่จะเอามาทำสมุนไพรนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็ได้เอาเมล็ดเขาในส่วนที่แห้งเนี่ยมาโรยเอาไว้ตรงหน้าบ้านเลยนะครับก็ปรากฏว่าประมาณสักเดือนมกราเนี่ยนะครับเขาก็ได้แทงขึ้นมาผมเห็นนานแล้วครับแต่ว่าก็รอรอมาจนถึงเดือนนี้ครับก็ปรากฏว่านี่ครับเห็นชัดเจนครับขึ้นมาค่อนข้างสูงประมาณสักสามสิบเซนแล้วนะครับแล้วก็ออกช่อดอกขึ้นมาเยอะนะครับจะเห็นว่าช่อดอกของหญ้าพันงูเขียวแล้วก็ใบของหญ้าพันงูเขียวจะมีความคล้ายคลึงกับหญ้าพันงูขาวแล้วก็งูแดงนะครับแต่ว่าของพันงูเขียวนี้จะ มีลักษณะเขียวทั้งใบแล้วก็ทั้งต้นนะครับส่วนหญ้าพันงูขาวนั้นใบจะออกขาวใบจะออกเขียวนวลๆนะฮะต้นก็เหมือนกันต้นก็อยู่ในลักษณะเดียวกันส่วนงูแดงนั้นก็จะ มีต้นคล้ายๆกับงูเขียวนะฮะแต่ว่า งูแดงบางต้นนั้นต้นจะออกสีแดงแล้วก็ใบขอบขอบใบก็จะมีสีแดงนะครับ หญ้า พันงูเขียวงูขาวงูแดงทั้งสามงูเนี่ยนะครับ มีสรรพคุณเด่น ก็คือช่วยรักษาระบบภายในโดยเฉพาะระบบไตของเรานะครับหญ้าพันงูเขียวเนี่ยอันดับหนึ่งเลยครับเพราะว่ามีผู้คนเคยนำไปใช้แล้วก็ปรากฏว่าเป็นไตระยะที่สองระยะที่สามหรือกระทั่งในระยะที่สี่เนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูไตกลับคืนมาเป็นปกติได้นะครับอันนี้ก็เลยทำให้โด่งดังไปพักใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำให้คนเนี่ยได้ รู้จักหญ้าพันงูเขียวเนี่ยมากมายนะครับ เดิมทีก็เข้าใจว่าหญ้าพันงูเขียวนี่อาจจะขยายพันธุ์ยากนำมาปลูกยากนะครับไม่เหมือนกับอีกสองงูนั้นนะครับแต่ปรากฏว่านี่ผมก็ต้องถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับนี่เป็นเพียงต้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ขยายใหญ่แล้วก็ยังมีต้นลูกเล็กๆอีกหลายต้นอยู่ตรงนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกต้นหนึ่งนะฮะซึ่งน้องๆต้นนี้เลยอยู่อีกทางส่วนหนึ่งของบ้านนะครับก็แสดงว่าสามารถที่จะเอามาเพาะพันธุ์ได้นะครับคราวนี้เราเห็น ใบเขามีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับต้นก็เป็นแบบนี้แล้วก็ดอกเห็นไหมดอกเรือนดอกที่ ให้ดูอยู่นี้ก็จะเห็นว่าดอกออกสีค่อนข้างน้ำเงินไปทางม่วงๆนะครับนะผมก็ต้นนี้ก็จะปล่อยให้เขาแก่นะครับแล้วก็จะได้เอาเมล็ดเขาไว้เพาะพันธุ์นะครับเพราะว่าหญ้าพันงูเขียวนี่เวลาเราเอาไปใช้เป็นสมุนไพรต้องใช้ทั้งต้นครับทั้งต้นเนี่ยเอาไปต้มนะฮะแล้วก็ดื่มน้ำของเขานะครับกินแทนน้ำเลยก็ได้หรือว่าเช้าเย็นหรือเช้ากลางวันเย็นก่อนหรือหลังอาหารได้หมดเลยนะครับเอาละครับนี้ก็หลายท่านก็คงรู้จักนะฮะอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเราสามารถที่จะเอามาขยายพันธุ์เอามาปลูกไว้ใกล้ๆบ้านได้นะครับเพราะว่าหญ้าพันงูเขียวเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วก็หายากพอสมควรนะครับไปเจอทีก็อาจจะเจอเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยนะครับแต่ว่า เวลาอยู่ปลายปลายเนี่ยก็โอ้โหบางทีเดินผ่านไปแล้วยังมองไม่เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้ทราบว่าเราขยายพันธุ์ได้นะครับคราวนี้เรามาดูสรรพคุณเขาอีกสักรอบครับหญ้าพันงูเขียวเนี่ยทั้งต้นเนี่ยนะครับมีรสขมขมชุ่มนะครับซึ่งถือว่าเป็นยาเย็นออกฤทธิ์ต่อปอดแล้วก็ลำไส้ใหญ่นะครับใช้เป็นยาขับพิษร้อนถอนพิษไข้ได้นะเป็นยาขับเหงื่อได้นะครับทั้งต้นใช้ต้มดื่มเป็นยาแก้ไข้ลดไข้ได้เลยนะครับทั้งต้นเหมือนกันครับใช้เป็นยารักษาโรคตาแดงนะครับโดยตามตำรับยาเนี่ยเขาบอกว่า หญ้าพันงูเขียวนี่มันแก้ตาบวมตาแดงตาอักเสบนะครับนะใช้หญ้าพันงูเขียวเนี่ยนำมารวมกันต้มผสมกับพิมเสนใส่พิมเสนลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใช้พอกนะบริเวณตาที่ตาบวมนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการรักษาตาภายนอกนะฮะเอามาตำตำพอกกับพิมเสนนะฮะไม่ใช่ต้มอันนี้นะครับแล้วก็ใช้พอกตานะฮะหลับตาแล้วก็พอกนะฮะหลับตาแล้วก็พอกตรงเปลือกตานะครับพวกนี้จะซึมเข้าไปเองช่วยรักษาตาได้นะครับ ใบของหญ้าพันงูเขียวนะครับแก้เจ็บคอได้นะครับแล้วก็ถ้านำไปผสมใส่ดินน้ำตาลหน่อยนะครับแล้วก็เอามาอมตรงนี้ก็จะทำให้โรคเจ็บคอหรือว่าโรคทอนซิลเนี่ยก็อาจจะหายไปก็ได้นะครับตุ่มทอนซิลนะครับช่วยรักษาอาการอาเจียนได้นะครับรักษาโรคกระเพาะได้ด้วยนะครับเปลือกก็หรือว่าลำต้นนะนะลำต้นของเขาเนี่ยทั้งต้นเนี่ยนะครับแก้ท้องเสียได้แก้บิดได้ใช้เป็นยาขับพยาธิก็ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยช่วยขับนิ่วนะครับในทางเดินปัสสาวะรักษาปัสสาวะได้นะครับใช้ทั้งต้นเนี่ยต้มดื่มน้ำเป็นยาแก้โรคหนองในสำหรับผู้ชายนะฮะโรคผู้หญิงนะเป็นโรคผู้หญิงแต่เป็นกับผู้ชายเนี่ยนะครับก็มีสรรพคุณได้ฮะแล้วแก้ได้ชะงัดเหมือนกันนะครับรากของหญ้าพันงูเขียวเนี่ยนะครับรากนี่เป็นส่วนสำคัญนะฮะสุภาพสตรีที่มีครรภ์ใหม่ๆหรือว่าตั้งครรภ์เนี่ยห้ามกินนะฮะหญ้าพันงูเขียวเนี่ยเพราะว่าเขามีฤทธิ์ในการขับเลือดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวอาจจะทำให้แท้งได้นะครับ ใบใช้เป็นยารักษาแผลฝีหนองได้นะครับก็ใช้ ใบเนี่ยมาตำแล้วก็โปะลงไปได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสรรพคุณอื่นๆของหญ้าพันงูเขียวนะครับ นะแก้เคล็ดนะเคล็ดขัดยอกอะไรได้หมดเลยนะครับทั้งต้นนี่ใช้เป็นยารักษาโรคปวดข้อได้ด้วยนะโรคปวดข้อนะครับเอามาพอกตรงที่ปวดก็ได้นะครับ ใบใช้เป็น ยาเอามาตำนะครับแล้วก็เอามาถูทานวดแก้เมื่อยหรือว่าเอาไปทำเป็นน้ำมันเพื่อที่จะถูทาด้วยนวดนะครับแก้เมื่อยได้นะครับนี่เป็นสรรพคุณอื่นๆของหญ้าพันงูเขียวนะครับสำหรับหญ้าพันงูเขียวทั้งต้นนะที่จะเอาไปต้มกินเนี่ยนะครับก็ถ้าถ้ามีเครื่องชั่งก็ชั่งน้ำหนักประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบห้า กรัมนะครับนะอันนี้ก็คือถ้าแห้งนะถ้าสดเนี่ยก็ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กรัมนะครับต้มกับน้ำรับประทานหรือใช้ร่วมกับตัวยาอื่นได้นะครับถือว่าไม่มีข้อห้ามนะสำหรับหญ้าพันงูเขียวนะครับแต่ว่าการใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณเนี่ยเราก็พยายามที่จะศึกษาหาความรู้หรือถามท่านผู้รู้ก่อนก็แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ก็นำมาได้รู้จักกับหญ้าพันงูเขียวนะครับแล้วก็เป็นที่ยืนยันว่าสามารถขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ดหรือว่าเอาต้นไปปลูกได้นะครับใบก็สวยนะหญ้าพันงูเขียวเนี่ยนะครับเอาละครับอาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้านยังคงเดินหน้าหาสมุนไพรมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับอยู่เรื่อยๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ไปครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์เช้าได้เข้าป่าไกลๆไปหาสมุนไพรดีๆมานำเสนอด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้อาจารย์เช้า Channel ลาไปก่อนสวัสดีครับ